ทำให้หน่อย
อ่าตกเลเวลสามสิบกู
สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอเกมไหมครับนะครับ
สวัสดีแค่ ของห้องอันนี้คือห้องใครคะ
อันนี้ห้องหนูดีนะครับ เราเล่นห้องหนูดีกันนะครับ เมื่อกี้หนูดีตายไปแล้วครับ โอ
เลเวลสามสิบกูลาก่อน
้ย วันนี้นะครับมาเจอห้องหนูดีนะครับ ห้องกายกระโดดครับ เรางั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
มันจะพูดมาก
ไป
เติ้ลเขามาตรงเก้าอี้
ไหนครับคุณหนูดี
มาตรงเก้าอี้ ที่มันเป็นบันไดอ่ะ อ่าโดนขัง เนี่ยเราหาทางออกกันนั่น
มาทางนี้นะครับ
เดินไปไหน ยูพี่
เอื้อผมตกแล้วนะครับ โอ้ เราจะไปหาคุณหนูดี อ้าว ไม่เห็นรูนะครับ ตอนนี้
เห็นชื่ออะไรชื่อเขาปะ
อินเดอร์ครับ เดี๋ยวพี่เราจะไปหาหนูดีกันนะครับ
เดินทำให้หน่อย
เออ ตก
นี่มีเพชรมีทองเยอะมากเลย
คุณหนูดีรอผมด้วย
เดี๋ยวไปหาคุณไอ้นี่ก่อนดิทำมาทำอะไร หวัดดีต้น หวัดดีล่ะเอาไปไหนแล้วเนี่ย มาทางนี้
ไหนฮะ
ตามมานี่
พี่เตือน
อย่าพึ่ง เดี๋ยวพี่ติดอย่าจับพี่มาก
ทำให้หน่อย
นี่ หนูดีไปไหน
จะทำหรือไม่ทำ
อยู่นี่เหรอ เดี๋ยว ทำไมมันซึกแซกจังวะจำไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ไงทางออก มีดาบเพชรด้วย เอ็นชาร์จซะด้วยเติ้ล
ของใคร
ไม่รู้ ของเขามั้ง
อ้าว
ฮะ
ของพี่หาย
อันนี้ปะ
ดาบเพชรอันพี่หาย
แบบ enchant หรือไม่ enchant
เอ็นชาร์จดิ
เอาจากกับเขา
อ้าว
ก็ที่เขาบอกอยู่ว่า enchant enchant น่ะเก็บไปให้แล้วนะในกล่อง เติ้ลเขาจะฆ่าตัวตายไงกินน้ำยาแม่มด นี่เขาสร้างบ้านไว้
เสร็จแล้วครับ
ก็เขาบอกให้สร้างอ่ะแล้วไม่มี
ชุดเกาะครับ ชุดเกาะทำชุดเกาะ
ฉันใส่ชุดเกราะเพชรเด้อ
ผมก็จะใส่เหมือนกันครับ
ลง YouTube หรือไม่ลง
เดี๋ยวจะลงอยู่ที่ลงเดิมเพราะพี่เพราะพี่ร่างฟอร์ม
แต่อันนี้เป็นห้องของฉันนะคะ แต่ฉันก็ไม่รู้นะ
ทำไม่ลง
เต้เราครับผมกันได้ไงวะ
ใจใจคือเดียวใจมันเดียวใจคือเดียว
เนี่ยเขาวางเลเวลตรงเนี้ยโคตรเยอะเลยอะทำที่ปั๊มเลเวลอะเขาใช้คนเดียวหมดเลยอะ
ไหน ไหน
เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็มาดูดเบิดเลย แล้วที่เขาบอกว่าเลเวลสามสิบไง อ่าช่วยด้วยอีน่ะหมาควายนี่มันจะตีหนู ต้นเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
ไหน
ดู
อย่าบัง
ก็ปากซีตี
เดอะซี
ต้นนะแย่งเลเวลเขา
ไม่ยัง ไม่ยัง
ยัง
ก็เร็วๆหน่อยดิ
ไม่ว่าง
ต้นเองบวชดังถามจริง
ยัง
อ้าวใคร
อืมใครขุดเนี่ย เออตก
ฉันก็ยังไม่เคยอยู่
แต่ ว่า คอเขาเย็นมากตอนเนี้ย
เอาดับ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 เป็นชาร์จให้มันหายด้วย ไม่เป็นชาร์จหายด้วย
ต้นอยากตายเร็วปะมาดิ นี่ไงดาบ ดาบเอ็นชาร์จเลย ต้นเอ็นชาร์จเลยกระเทยต้นเป็นกระเทย
ไหน
เทย
พูดง่ายขี้เกียจเปลี่ยน skin เบื่อ
คัดคัด
บ๊ายบาย
ดู